สวัสดีครับคนดูทุกคนวันนี้จะมาตีบวกรถให้น้องกันนะครับคอมเมนต์มาใน stream ผมเลยว่าพี่ผมมี สามสิบสอง เอ็ม ตีบวกให้หน่อยผมออกรหัสเลยให้เขาส่งรหัสมาเลยผมก็เข้าเลยครับ กลาง stream เลยครับ รถกลาง stream มีทุน สามสิบเอ็ด เอ็ม นะครับคนดู นี่ตอนนี้โรมันนะบวกเจ็ด ออฟตามนี้เลยครับ บวกบวกรถต้องเพจนี้เลยครับใช่ครับพี่ โหเจ็ดคนที่กดติดตามที่ดูอยู่อีกสิบหกคนไม่กดติดตามฮัลโหลกดให้หน่อยครับได้ไหม ขอร้องแค่นั้นแหละ มามามาเอาเลยแล้วกัน ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้น้องกันหน่อยครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้น้องกันหน่อยครับ ตัดไปดีทีแรก ต้องร้องว่าไอ้ท็อปนะพี่ได้จัดไอ้ท็อป โห กูอัดคลิปปุ๊บเห่าตลอดเลยวะ ไอ้เหี้ย แปดยังไม่ติดเลยนะครับทุกคนตอนนี้ เหี้ยน้องกัน แปด โอ้โหเจ็ดลงห้าตลอดเลยคนดู เก่งครับเฮีย ขอบคุณมากครับเสี่ยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม ให้กำลังใจน้องกันกันด้วยนะครับรหัสน้องกันครับน้องกันมาเม้นให้หวดรถให้นะครับแล้วก็ส่งรหัสมาให้เลยครับ บวกยากจัดผมบวกสิบ จากสิบเอ็ดไงแหกซะ โหคนดูดูน้องกันอุตส่าห์ให้รหัสมาตีบวก ติดไหมครับ ใครที่ดูทาง YouTube อยากมาร่วมสนุกทางไลฟ์สด Facebook ก็แฟนเพจอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงสองไป แม็กเพิ่มว่ะ ยากจัด แปดยังไม่ติดเลยนะครับตอนนี้โอ้โห ถ้ามันลดอย่างเงี้ยมันลดทีละสองทีละสองเงี้ยมันจะยิ่งยิ่งได้ออฟกากลงนะครับกากไปเรื่อยๆเลยนะครับ เก้าแล้วว่ะ บิงก่อนบิงบิงที่เพิ่มโอกาสก่อนบิงที่เพิ่มโอกาสก่อน สองไปพอสิบเอ็ด มาดูเราจะมาขึ้นสิบเอ็ดพร้อมกันครับ ขอสิบก่อนได้ไหม ไป ข้าวแม่งกลับหูเลย ออฟกากลงด้วยอย่างเงี้ย เออแม่งลงเยอะเกิน เก้า เก้ากับหู มันเริ่มลงเริ่มลงเรื่อยๆแล้วออฟเริ่มกากแล้ว เป็นเอ็มสุดท้ายครับ วงเอาหมดแน่ครับใช่ครับ จะบงแม่งไม่ปานีใครสักคนครับผม เก้า เก้า ผมห้าสิบเมื่อกี้ได้สี่ แล้วแต่แล้วแต่ดวงด้วยครับคนดูผมสามสิบสอง เอ็ม ติดบวกสิบสองก็มาแล้วนะครับโรมันผมอ่ะแค่สามสิบสอง เอ็ม นะครับจากบวกหนึ่ง หนึ่งไปสิบสองเนี่ยสาม ห้า เอ็ม สุดท้ายสำหรับน้องกัน เฮ้ยแม็กแม็กจะเท่าเลสแล้วว่ะ แม็กเริ่มมาว่ะน้องชายพี่แต่ตังเริ่มหมดว่ะ แม็กจะเท่าเลสแล้วว่ะ แม็กนำครับ ขอบวกเจ็ดบวกแปดได้ไหมให้น้องชายกูหน่อย ขอเจ็ดพอ โอ้ พอให้หมดเลยอ่ะ ขอเจ็ดพอ แม็กเริ่มมาตังค์เริ่มหมดใช่พี่ชายหมดแล้วครับเหลือสี่หมื่นครับโอ้ แม็กนำว่ะคนดู